ต้นนี้คือ มรดกโลกครับ
แต่เอาจริงนะ
เนี่ยใบดกเชียวครับ นี่ก็ มีใบใหญ่ๆนะครับ มรดกโลก อันนี้ดูจากด้านบน โอเคครับเดี๋ยวไปต้นต่อไปครับ อันนี้คือต้นที่ได้ที่3นะครับ นี้ ป้ายไปอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ ไปเหลือบๆมองนะครับ ใบดกนะ ใหญ่เชียว นะครับ ต้องถอยมาเห็นไหม แบบออกไปแนวกว้างๆนะครับ กลางจอก็คือมรดกโลกครับก็ คล้ายๆข้างๆนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจมาจากเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะครับ มรดกโลก นะครับเห็นไหมถ้าเรามองจากด้านบนนี้ก็จะได้อารมณ์หนึ่งครับ นี่ เอาให้ดูครบๆ